โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาทำการ Enchant ตัวละครนะครับผมหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าการสุ่ม trade reroll นั่นเองนะครับผม และในวันนี้นะครับพี่สิบจะมาลองดูว่าการสุ่ม buff ให้ได้ระดับ Immortal นะครับผมที่เป็นสีแดงนะครับผมมันจะใช้ reroll อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมต่อ หนึ่ง ตัวนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะครับพี่สิบจะมีตัวละครระดับ Mythic อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำการสุ่มนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพี่สิบจะลองมาเล่นดูนะครับผมทุกคนว่าตัวละครมิสริมันจะเก่งเออมันชื่ออะไรนะชิโนบุสิไม่ใช่มิสรินะครับชิโนบุว่าจะเก่งสักแค่ไหนนะครับทุกคนแต่ก่อนไปสุ่ม reroll นะครับเรามาดูในส่วนของตัวความสามารถของชิโนบุกันดีกว่านะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เขามีความสามารถอะไรและทำอะไรได้บ้างนะครับผมอ่ะตัวละครนี้ครับจะใช้ skill ชื่อว่า Butterfly Dance นะครับผมหรือว่าผีเสื้อเริงระบำนั่นเองนะครับผมเป็นการเต้นรำอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้ครับเขาจะทำการเออ slash นะครับฟันทั้งหมดนะครับผมศัตรูสามตัวนะครับผมแบบ Random Unit นะครับผมสร้างความเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมทั้ง สาม ครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะทำการแปะนะครับผมในส่วนของตัว buff นะครับผมตัว buff นี่ก็คือน่าจะเป็นตัว Poison นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นตัวพิษนะครับเพื่อที่จะให้ติดเลือดไหลนะครับเอ่อ damage จะอยู่ที่ แปดร้อยสาม นะครับผมต่อวินะครับผมซึ่งโอ้ทุกคนโดนพิษถือว่านานอยู่นะเนี่ยแปดวินาทีเลยอ่ะและเราสามารถอัปเกรดตัวสมุดนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถของตัวนี้ได้เอ่อในส่วนของตัวเลขที่ทุกคนเห็นอยู่ตัวนี้ครับ damage เห็นว่ามันน้อยเพราะว่าตัวละครมันเลเวลหนึ่งนะครับผม
และก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง สิบ บาท Gaming ด้วยนะครับ
โอเคมาพี่สิบจะมาทำการสุ่มดูนะครับผมว่าจะได้ buff อะไรหรือเปล่าเอออันนี้พี่สิบเจออุด้งด้วยแฮะเจออุด้งด้วย <laughs> มาครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูนะครับคือตอนเนี้ยพี่สิบจะติดในส่วนของตัวด่านนะครับผมด่าน ห้า X สิบห้า ครับเพราะว่าตัวละคร damage มันตายหมดเลยเว้ยซึ่งวิธีที่การจะทำให้ผ่านได้คือเราจะต้องทำการอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งหรือไม่ก็เราต้องหาตัวละคร damage ที่มี buff อวารอนซึ่งก่อนหน้านี้พี่สิบเคยรีทิ้งไปแล้วอ่ะมาดูกันนะครับว่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบว่าวันนี้พี่สิบจะได้ buff เอ่ออินอะไรนะ Immortal ไปใช้หรือเปล่านะครับโอ้ buff buff ลุงโอ้ buff ลุงก็ออกง่ายอยู่นะเนี่ยกดไปไม่เท่าไหร่เองครับประมาณสิบยี่สิบนะครับอันนี้พี่สิบได้ buff Magician นะครับ Magician ทำอะไรได้ครับผมจะบวก Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown อู้ถือว่าเป็น buff ศูนย์จุดเจ็ด ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคนคือใครไม่มี damage แบบพวกเอ่ออะไรนะ Immortal อะครับพี่สิบแนะนำให้ใช้เป็นพวกระดับ Mythic ตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่า Immortal โอกาสมันออกค่อนข้างยากนะผมโอเคพี่สิบไปต่อนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำการหา buff Immortal นะครับโอ้โหได้ในส่วนของตัวแซนนะครับผมไม่รู้ทำอะไรได้นะ chain chain นะครับผมเอ่ออ๋อเป็นการอู้ จริงๆ อันนี้มันก็เหมาะ เหมาะกับในส่วนของตัว ชิโนบุหรือเปล่านะเนี่ย เออ มันบวกเอฟเฟกต์ดานขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่รู้แรงขึ้นหรืออะไรนะ แล้วก็ลด cooldown นะครับผม โอเค ไปต่อ เราต้องการ buff แดงเท่านั้นนะครับ คือถ้าเซิร์ฟไหนมันไม่ค่อยออก พี่สิบแนะนำนะครับผมให้ย้ายเซิร์ฟเลยดีกว่านะครับ อาจจะขอลองสุ่มสักประมาณ ห้าสิบแล้วกันนะ ให้มันเหลือสัก หนึ่งเก้าห้า นะครับ ถ้าไม่ออกก็คือพี่สิบจะย้ายเซิร์ฟนะครับ อ่ะ กดแบบรัวๆเลย ปั๊บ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 ไม่ออกครับ แบบนี้ย้ายเซิร์ฟดีกว่าครับทุกคน ขออนุญาตทำการ re เซิร์ฟนะครับ โอเคครับ และตอนนี้พี่สิบก็ย้ายเซิร์ฟมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ตู้ตัวละครตู้ค่อนข้างน่าสนใจ แต่พี่สิบไม่น่าจะมีมั้ง เนี่ย ตัวละครตู้นี้น่าสนใจมากเลยนะครับผม โอเค เราไปในส่วนของการสุ่ม stat เอ่อ reroll กันต่อดีกว่าครับ อ่า ชิโนบุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ย ได้ฮอกอายครับ ฮอกอายก็เป็นอีกหนึ่ง buff ที่ค่อนข้างดีครับทุกคน เป็น buff สายคีนะครับ บวกคียี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คี damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ พี่ว่าพี่สิบหมดเยอะแน่เลย อ่า ได้ในส่วนของตัวเชนอีกแล้วนะ พี่สิบขออนุญาตไปยาวๆเลยนะครับ อุ้ย ได้แรงครับผม แรงก็เป็นอีกหนึ่ง buff ที่ค่อนข้างดีครับ บวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกคีอ่ะทุกคน โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะเนี่ยทุกคน buff ลุงถือว่าออกค่อนข้างดีนะครับ อ่า นี่ได้ buff tank นะครับ buff tank ก็เป็น buff ที่เหมาะสำหรับตัวละครประเภทยืนหน้านะครับผม สายชนครับ ตรงชื่อเลยครับ บวกเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก def อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่สิบก็สุ่ม อุ้ย อุ้ย อันนี้ได้ เอ่อ self healing นะครับผม อ่า ทุกคนครับ พี่สิบบอกเลยว่าถ้าตัวละครแท้งใครไม่ได้ในส่วนของตัว buff อวารอนนะครับผม ไอตัว buff นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง buff ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม นั่นก็คือ self healing นะครับ เพราะว่ามันจะบวกในส่วนของการรีเลือดนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อวินาทีของ Max เอช พี สูงสุดครับ ซึ่งมันบวกเท่ากับ buff อวารอนเลยครับ แต่อวารอนเขาจะได้ในส่วนของตัว stat ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ใครไม่มีอวารอนใช้เป็น self healing เอาไปแทงได้ครับ เป็นของดีเลยนะทุกคน ของดีเลยครับ คุณแทบจะเป็นอมตะได้เลยครับ อุ้ย หมดไปร้อยกว่าโลแล้วยังไม่มาเลย เราจะเอากระติบโอ้ Magician อุ้ย อุ้ย เกลือขนาดนี้เหลือแท้ง ไม่มาเลยฮอกอาย อุ้ย อุ้ย มาแล้วครับทุกคน cutscene ขึ้น โอ้โหได้ buff อะไรมาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ได้ อุ้ย โอ้โห ได้ Atomic ครับทุกคน อ่ะ Atomic ก็เป็นอีก buff หนึ่งที่ค่อนข้างดีครับ แต่มันไม่เหมาะกับตัวละครที่เน้นปล่อย spam skill นะครับ อันนี้เนื่องจากว่า buff นี้ครับ เขาจะบวก cooldown เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วแต่ว่าแลกมากับบวก damage ที่ค่อนข้างรุนแรงครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งท่านชิโนบุมันแปะพิษอะพี่สิบว่า buff นี้อาจจะเป็น buff ที่ไม่เหมาะเลยหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยว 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 ทุกคน เอ่อพี่สิบเจอน่าจะเป็นการ bug ของเกมนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบขอไปแจ้งข้อมูลเขาก่อนนะครับโอเคครับพี่สิบก็ไปทำการแจ้งข้อมูลให้เขาแก้เรียบร้อยแล้วไม่รู้เขาจะแก้ bug ตอนไหนนะครับผมเนื่องจากว่าข้อมูลมันไม่ตรงกันนะครับผมอาจจะทำให้ผู้เล่นเข้าใจผิดได้ครับตกลงมันเป็นเพิ่ม cooldown หรือว่ามันเป็นลด cooldown กันแน่นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นบวกนะก็คือ cooldown ของ skill ครับมันจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้พี่สิบก็มาทำการสุ่ม reroll ให้ทุกคนดูนะครับผมว่าการสุ่ม reroll มันยากแค่ไหนซึ่งเนี่ยพี่สิบใช้ไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ ร้อยห้าสิบไหม ประมาณร้อยห้าสิบ reroll นะครับผมก็ได้ buff แดงมาหนึ่ง buff ครับก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนใครที่ต้องการจะฟาร์ม reroll นะครับพี่สิบแนะนำนี่เลยครับผมให้ warp มาที่ challenge นะครับผมแล้วก็มาเช็คดูว่าชั่วโมงนั้นมีชาเอ่อมี reroll หรือเปล่าครับผมไม่มีถ้าไม่มีแบบเนี้ยครับก็คือเราไม่สามารถฟาร์มได้แต่ถ้าใครจะ เอ เอฟ เค นะครับทุกคนจะต้องไปทำการเล่นในส่วนของโหมด story ด่านไหนก็ได้นะทุกคนอันนี้ตามที่เราสะดวกเลยนะครับผมแล้วก็เลือกในส่วนของตัวโหมดที่เป็น hard นะครับเวลาเราฟาร์มจะมีโอกาสได้ในส่วนของตัว reroll นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตอนนี้อย่างพี่สิบฟาร์มของแดงจากโหมดนี้ใช่ไหมเนี่ยพี่สิบพยายามปลด hard แล้วค่อยมาฟาร์มไอ้ตัวนี้ครับทีเดียวเลยมันจะได้ในส่วนของตัว reroll ครับแต่ว่าตอนนี้พี่สิบยังฟาร์มด่าน สี่สิบห้า ไม่ไหวครับก็เลยขอตัวไปทำการฟาร์มเป็นโหมด normal แบบไม่มี reroll ก่อนพอฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมเราค่อยมาฟาร์ม reroll ย้อนหลังก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่สิบต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนได้โชคดีได้ buff ที่ต้องการนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยะฮู